เอ็ม บุษราคัมโพสต์เดือดรับไม่ไหวลั่นอย่าอวดดี เรียกได้ว่ามีเรื่องให้ต้องออกมาอธิบายอีกแล้วสำหรับเอ็ม บุษราคัมลูกสาวตลกชื่อดังหม่ำจ๊กมกต้องออกมาโพสต์ข้อความในแฟนเพจ Facebook เอ็ม บุษราคัมที่ได้มีการเขียนถึงเรื่องการเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเธอบอกว่า ลูกคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่จะหิ้วไปมาเข้าซีนทุกฉากที่ถ่ายรูปแล้วบอกว่าเหนื่อยมากทั้งที่ไม่ได้เลี้ยงเองคือเราเลี้ยงเองจริงๆเราจะรู้ได้ว่ามันทุลักทุเลแค่ไหนไม่มีหรอกภาพสวยงามเหมือนเซตไว้ ลำไยนะเวลามีคนมาพูดว่ามีลูกแล้วชีวิตไม่เปลี่ยนยังเหมือนเดิม ก็เพราะไม่ได้เลี้ยงเองไงเลยไม่รู้ว่าการนอนไม่เต็มอิ่มเป็นยังไงการทะเลาะกันแบบสามีภรรยาเรื่องลูกเป็นแบบไหนการเสียสละที่มากกว่าเวลานอนมันเหนื่อยขนาดไหน โพสต์ดังกล่าว และยังมีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าไม่ได้เลี้ยงเองอย่ามาพูดว่าการเลี้ยงลูกนั้นไม่ยากเพราะถ้าได้เลี้ยงเองก็จะเข้าใจว่าการเลี้ยงลูกเองนั้นแม่งโคตรยากจริงๆอย่าอวดดีถ้าไม่ได้เลี้ยงเอง